พาหุงสหัสมาภิเนติตสาวุทานตังคลีเมขลังอุทิตโคลสเสธมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมภิโยทิตสัพ ติงโคลัมปนาลวกมากมทัตยาขังขันติสุทันทวิทินจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต คลานินาราคิเลงขชวรังอติมันตโปตังทาวะกิจากกมัสนีวสุทารุณันตังเมตัมบุเสกวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสา คลานิโอกิตขะขมติหัตถสุธารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิอัตวานกัตถมุจลังอิวะคาปินิยจินจายทุนทวัชนังชนกายมาเช เตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันตปูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจขังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุจเคนะธรรมาปยันโตอิโทปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุจเคนะสุทัตถหัตถังพรหม วิสุทธิจุติเมธิปกาพิธานังญาณคาเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเหตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย